ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีอีกคนนึง
อืม
คนนี้คุณผู้ชมจำได้ไหมที่โดนยิงอ่ะแล้วบอกเพื่อนเหลือแต่ยาแดงต้องทายาแดงแล้วเขาจะกลับล็อตนี้ด้วยนะปรากฏเมื่อวานนี้ออกอากาศไปเขาบอกชีวิตดีขึ้นทหารมาหาเขาแล้ว
ใช่ทายาแดง ค่ะ ใช่ อืม
ทหารอิสราเอลนะฮะมาหาพี่โจ้เพราะพี่โจ้ที่บอกว่าเพื่อนโดนยิงไม่มียาเลยเหลือแต่ยาแดงอ่ะเปิดภาพพี่โจ้ขึ้นมาหน่อยล่าสุดทหารอิสราเอลไปรับเขาออกมาแล้วฮะเป็นยังไงครับเมย์
เนี่ยค่ะทางด้านของทางการไทยสถานทูตไทยก็ประสานทางอิสราเอลเนี่ยนะคะแล้วก็เข้าไปรับทั้งคุณโจ้กรัชกรกับเพื่อนอีก2คนรวมเป็น3คนที่แคมป์คนงานเนี่ยเป็นคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้เพื่อจะเดินทางกลับประเทศไทยเที่ยวบิน
โอ้
6 โมงเย็นของวันนี้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ออกจากแคมป์คนงานแล้วก็มาพักอยู่ที่สถานทูตไทยในอิสราเอลเพื่อที่จะรอขึ้นเครื่องต่อเนี่ยนะคะนี่ก็เป็นคลิปตอนที่มารับคุณโจ้เนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
ออกจากพื้นที่แคมป์คนงานมีเพื่อนมายืนส่งด้วย
ไหนมีเสียงไหมเปิด นี่ฮะ
ครับคนไทยที่ยังเหลือครับ
นี่ เป็นชุดที่จะมาพรุ่งนี้
กลับกันแล้วครับ
และนี่ปาแล้วนะฮะ bye bye แคมป์แล้วฮะ นี่ที่เหลือแต่ยาแดง
ครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเราได้วิดีโอคอลใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะ โจ้เขาได้วิดีโอคอลเนี่ยกับทางผู้สื่อข่าว แล้วก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นชุด3คนที่จะกลับถึงไทย 6 โมงเย็นและเบื้องต้นเองเนี่ยนะครับเขาก็เล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับว่าผมกับเพื่อนสถานทูตจัดรถไปรับและก็ที่สำคัญก็คือการกลับมาครั้งนี้ ก็อย่างที่บอกขอเอาชีวิตรอดแล้วใช่ไหมตอนนี้
อืม
ไม่อยู่แล้วฮะเพราะถ้าอยู่ก็อันตราย
เขาจะได้รู้ว่าพอเขาไม่ให้เราเข้าพื้นที่มันก็ลำบากอะพี่ทำงานลำบากมาก
ขอบคุณครับพี่
อ่ะ ไม่เป็นไร นะแล้วเดี๋ยวกินแล้วก็นอนนั่งนอนพักผ่อนไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตอนค่ำจะได้มีแรงขับเครื่อง
ผู้สื่อข่าวเราก็ตามไปที่พะเยาด้วยเพราะคุณแม่ของโจ้เนี่ยเขาอยู่ที่พะเยาส่วนคลิปนี้ก็คือทหารอิสราเอลกับสถานทูตไทยเราไปรับเข้ามานะฮะอันไหนตัดภาพบรรยากาศบ้านเขาหน่อยเป็นยังไงบ้างแม่ก็ดีใจใช่ไหม
อืม ใช่แม่ดีใจใช่ค่ะเนี่ยคุณแม่ดีใจคุณแม่สุภัตราเนี่ยนะคะก็บอกว่าดีใจมากเลยหลังรู้ว่าลูกชายเนี่ยจะเดินทางกลับประเทศไทยคืนนี้แล้วก็ถึงกรุงเทพในวันพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าด้วยความที่คุณโจ้ถูกยิงแล้วเป็นแผลที่วัดทาตยาแดงเนี่ยอาจจะต้องมีการรักษาตัวที่กรุงเทพก่อนถึงจะได้กลับบ้านได้เนี่ยนะคะคุณแม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลูกชายกลับมาบ้านจะจัดพิธีสู่ขวัญตามแบบล้านนาให้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็ลูกชายด้วยจริงๆอยากไปรับลูกชายที่กรุงเทพเหมือนกันแต่มันก็ติดขัดหลายเรื่องปรากฏว่าผู้สื่อข่าวกำลังคุยกับคุณแม่สุภัตราอยู่คุณโจ้ก็มีการโทรวิดีโอคอลเข้ามาหาคุณแม่เราก็เลยได้มีการพูดคุยกับคุณโจ้ผ่านวิดีโอคอลกับคุณแม่ด้วยเนี่ย
ลูกกลับแล้ว นี่ฮะไม่เป็นไรเพราะเมื่อกี้เราคุยแล้วใช่ไหม
เราคุยไปแล้วค่ะ
เราคุยแล้วนี่เขาได้คุยกับแม่
อืม
แต่คุณแม่เองก็ขอบคุณทางการไทยด้วยนะฮะที่รับเขากลับนี่แหละครับอ่ะคุณผู้ชมฮะนี่คือเป็นบรรยากาศของคนที่จะกลับผมขอสั้นๆอีกคนหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะ
ขอไปดูเหตุการณ์ที่พิษณุโลกหน่อยได้ไหม เขาบอกว่าเป็นภรรยาของคนไทยลงภาพสามีของตัวเองเอาไว้แล้วก็เขียนข้อความบนรูปสามีบอกว่าขอให้พี่และทุกคนปลอดภัยนะนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งกำลังรอสามีกลับบ้านแล้วเขาก็เขียนข้อความอีกเนี่ยนะครับทุกวันนี้ทุกนาทีทุกวินาทีไม่เคยได้อะไรเลยนอนดูข่าวหาข่าวติดตามข่าวอย่างเดียวเลยขอให้อยู่รอดปลอดภัยและคุณผู้ชมฮะ คนนี้เนี่ยที่ไปทำงาน ชื่อว่าอะไรนะ
คุณประพลสั่งทุ่งค่ะ
นี่มันมีคลิปหลบระเบิดด้วยนะฮะภาพของเขาที่เขาบันทึกเอาไว้ระหว่างหลบระเบิดและต้องมาหลบอยู่กับแรงงานไทยเดี๋ยวลองดูสักนิดนึง อันนี้เหรอฮะ นี่ฮะ เบื้องต้นเองเนี่ย จะมีภาพใช่ไหม
อืม
ในห้องเดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะแล้วก็สถานทูตเนี่ยได้ให้การช่วยเหลือ มันจะมีคลิปตัวหนึ่งอ่ะรู้สึกมันจะมีเสียงระเบิดเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เปิดคลิปตัวที่มีเสียงระเบิดขึ้นมาหน่อยนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ย วันนี้ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากภรรยาเขาเนี่ยโพสต์ภาพ เพื่ออยากจะให้สามีกลับมาบ้านใช่ไหมของพี่ประพล ทีมข่าวช่อง8เราไปที่พิษณุโลกเราได้คุยกับปาริชาติเป็นภรรยาของพี่ประพลนะฮะเพื่อจะตามและทีมงานเปิดภาพเสียงระเบิดขึ้นมาด้วยนะฮะที่เป็นคลิปที่ภรรยาเขาลงไว้มาเป็นภาพสำคัญ แล้วก็ภาพที่พี่ประพลเนี่ยแกทำไร่ อยู่ที่อิสราเอล ปรากฏว่าวันนี้ภรรยาเล่าว่ายังไงบ้างนี่ก็เดือนละ 60,000ถึงได้บอกว่าเอาจริงคือเงินเนี่ยราคาสูงมากเดิมทีตั้งใจจะไปทำงาน5
อืม
ปี 3 เดือนเพราะคิดว่าปลดหนี้ได้นี่ฮะขวามือเป็นภาพตอนที่อยู่กับคนไทย นี่นะฮะแล้วเขาใส่ดนตรีไปด้วยไม่เป็นไรดับเสียงดนตรีลงฮะ มันจะมีดนตรีเดี๋ยวจะไปโดนเรื่องลิขสิทธิ์ ได้ภาพเสียงคลิปยิงระเบิดหรือยังเอ่ย ที่เขารอดกลับมาเนี่ยแล้วเขาก็ลงภาพเอาไว้ส่วนเมียก็ยอมรับนะครับว่าถ้าอยู่จนครบเนี่ยเขาน่าจะปลดหนี้ปลดสินได้นี่นะฮะคุณผู้ชมฟังนะฮะ
ยิงกันไว้แท้
หลังจากที่เราเห็นภาพเหตุการณ์ระเบิดลงเจ้าตัวกำลังเตรียมจะกลับต่อให้เงินเดือนเดือนละ60,000ไม่เอาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เมียเองก็ยอมรับนะครับคุณผู้ชมฮะว่าอยากให้สามีกลับเลยตอนแรกวันที่7สามีแจ้งข่าวว่ามีการยิงกันติดต่อไม่ได้พยายามจะหาข่าวนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นมีใครเป็นอะไรหรือไม่จนกระทั่งสุดท้ายเห็นภาพเขานี่ฮะเลยรู้สึกว่าปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ได้รับการช่วยเหลือ แต่สามีบอกว่า เหมือนกู้หนี้มาเยอะอะอยากจะอยู่ทำงานต่ออะค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ภรรยาก็เลยบอกว่าก็ต้องแล้วแต่สามีแต่ตัวเองอะอยากจะให้เขากลับเลย
มันมีภาพสำคัญอีกอันหนึ่งนะที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นกองกำลังมั้งของทหาร
อืม
อารักขาคนไทยใช่ไหมอารักขาเนี่ยเขาเรียกดูแล นี่ฮะมีหลายภาพลองขึ้นมาเลยนะฮะที่นำพวกเขาเนี่ยออกมาจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยทางด้านของประพลเนี่ยได้ขึ้นรถ
ค่ะ
เพื่อจะต้องขึ้นเครื่องเพื่อจะกลับเมืองไทยส่วนเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้อยากกลับเพราะมีหนี้แต่เมียบอกไม่เอาเพราะไม่คุ้มกันถูกไหมฮะไหนลองฟังเสียงภรรยาเปิดใจหน่อยฮะ
ไปครั้งนี้เราต้องกู้หนี้ยืมสินมาเหมือนกัน
อ่าใช่เราก็ต้องกู้เข้าไป
เยอะไหมฮะเยอะไหมฮะ
ก็เป็นแสนนะพี่
ประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะประมาณแสนกว่าๆหนึ่งไม่ค่อยน่าจะเออใช่
แสนกว่าเลยเหรอแล้วเงินเดือนเนี่ยเราได้เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนของเขาน่าจะอยู่ประมาณ50,000กว่าๆถึง60,000อะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับตามแผนเลยเนี่ยจะให้เขาจะไปกี่ปียังไง
ตามแผนเลยนะคะคือเขาจะไปตามกรมเลยก็คือ5 ปี 3 เดือน
อืม ก็คือว่าถ้าเกิดไปทำงานเต็มที่ก็คิดว่ากลับมาก็จะ น่าจะดีต่อครอบครัวเราใช่ไหม
ใช่ก็คือเหมือนก็เขาก็คือตั้งใจไปหาเลี้ยงครอบครัวพี่
ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะทีมข่าวช่อง8เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยวิดีโอคอลกับคุณประพลสังทุ่งด้วยคุณประพลเล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยแคมป์ที่เขาอยู่เนี่ยอยู่ห่างจากลานดนตรีที่ถูกกราดยิง
อ๋อ เหรอ
ไม่ไกลเลยนะคะ5 กิโลเมตรเท่านั้นเองคืออยู่ใกล้มากแล้วก็โชคดีที่แคมป์ของเขาเนี่ยอยู่ใกล้กับหน่วยทหารไม่ไกลเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่เราเห็นภาพทหารเมื่อกี้ทหารเนี่ยมาดูแลแคมป์เขาตั้งแต่วันแรกเลยซึ่งวันที่7ก็คือวันแรกเนี่ยมีการยิงกันบริเวณแคมป์ที่เขาอยู่มีคนไทยอยู่50คนค่ะก็ปรากฏว่าต้องมีการเตรียมอาหารมีแต่อาหารแห้งแล้วอาหารที่มีอยู่เนี่ยนะคะซึ่งทหารเนี่ยก็จะมีการดูแลนายจ้างก็จะดูแลแค่ในส่วนรอบนอกเรื่องความปลอดภัยนะคะส่วนนายจ้างไม่ได้บังคับให้คุณประพลทำงานกับเพื่อนทำงานนะคะก็ดูแลสวนกระบองเพชรรายได้เขาประมาณ
โอ้โห
5-6 หมื่นบาทซึ่งเขาก็บอกเขากู้เงินสหกรณ์มาตั้ง 150,000 เพื่อจะได้เดินทางมาทำงานที่นี่ค่ะเขาก็เลยผู้สื่อข่าวเราก็เลยถามเห็นพี่บอกพี่จะไม่กลับไทยหรอพี่ประพลบอกว่าก็คงไม่กลับแหละเพราะยังมีหนี้ต้องชำระอยู่บรรยากาศห้องที่อยู่ในแคมป์ที่พักตอนนี้อยู่ประมาณ6คนก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาส่วนเรื่องงานก็คงจะทำงานต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนายจ้างพามาที่ปลอดภัยแล้วค่ะ
ห่าง
ก็อยู่กันในที่พักแล้วก็ถ้ามันหนักๆก็ไปหลบที่หลุมหลบภัยครับที่หน้าหมู่บ้าน
อืม แต่เราก็ยังทำงานตลอดเหรอพี่แบบตอนเขาระเบิดลงอะไรเงี้ย
งาน ตั้งแต่ที่ว่าวันที่ระเบิดลงก็คือว่าไม่ได้ทำงานครับได้หยุดวันที่7
อืมก็คือตั้งแต่วันที่7มาก็ไม่ได้ทำงานเลย
ใช่ครับวันที่7ก็ไม่ได้ทำงานเลยจนถึงวันนี้ครับ
อืม แล้วตรงจุดที่พี่อยู่อะค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะคะจุดที่พี่อยู่อะ
เขาเรียกว่าโมชาร์ อะไรนะสลัมมาอะไรนะสดีละฮัม โมชาสดีละฮัมครับ